สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง หม่องเกี่ยวข้าวออกแล้วนะครับ ฟาง ยังดีๆอยู่นะครับ โอ้ นะครับ นี่ครับ อัดไว้ถ้าขายเป็นมูลค่า ประมาณ เมตร 10นะครับ เบิ่งคือจั่งมันน้อย แต่บ่น้อยนะครับ เพราะว่าข้างนี่ ความยาว 40 เซนนะครับ 40 เซนนะครับ นี่ แล้วก็ ข้างนี่ 50 เซนนะครับ คือผมนี่ 25 เซน 24 25 เซน ตัวนี้จะ มิติ 40 คูณ 50 นะครับ เป็นฟางบล็อกใหญ่ โอ้ ต้นหว้าต้นนี้งามครับ ต้นบักหว้านะครับ ทรงพุ่มงามครับต้นนี้ โอ้ ต้นใหญ่เติบ ครับ น้ำหนักต่อก้อน <laughs> แน่นครับ โอ้ เรื่องแน่นนี่แน่นครับ เว้ย ฟังเสียง <laughs> ฟังเสียงถิ่มลงนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องแน่น เป็นเครื่อง อินเตอร์เนชั่นแนล เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆครับ ฟางบาง ฟางบางสิได้ก้อนบ่ไวนะครับ บ่เมื่อยบ่หมอไปนั่งเครื่องรถ เครื่องอินเตอร์นะครับ เครื่องอินเตอร์เนชั่นแนล บล็อกใหญ่ครับ เอาไว้ถ้าให้งัวให้ควายนะครับ แล้วก็ บางคนก็เอาไปคลุมต้นไม้นะครับ ปลูกผัก ปลูกหอม ปลูกต้นไม้นะครับ ฟางมีคุณค่านะครับ หลังจากเขาอัดออกแล้วนะครับ บางคนเขาก็ไถกลบตอฟางก็ได้นะครับ ไถกลบตอฟางแล้วก็เอาหาปอเทืองมาหว่าน ถ้าปอเทืองมาหว่านนะครับ ไถกลบช่วงมันออกดอก โอ้ ส่ำใส่ยูเรีย 15 กิโลต่อไร่ละครับ ดินก็งามนะครับ เนี่ย ฟางบาง น่านได้ก่อน กว่าจะตกแต่ก่อนนะครับ ได้เวลา แบบนี้บ่แนะนำนะครับ มันอันตรายนะครับ ไปนั่งข้างรถ เกิดหยังมาผิดพลาดมานะครับ เครื่องจักร บ่ดีนะครับ เดี๋ยวจะได้หายเอาอยู่ เป็นเครื่องอัดฟางแบบอัตโนมัตินะครับ มัดเองนะครับ เห็น อ้วนๆ น้อยๆ ต้องมาลองยกเบิ่งครับ หนักครับ หนัก โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ